ไปกับรถคู่ใจบนเส้นทางที่หัวใจต้องการ
สนับสนุนโดยบริษัท LK Capital จำกัด บริการธุรกรรมเกี่ยวกับสินเชื่ออสังหาริมทรัพย์ทุกชนิด Keeper by กังหันทอง ผลิตเสื้อครบวงจรเย็บปักถักสกรีน เว็บไซต์ thaiscooter.com Room Edition
แน่นอนว่าทุกชีวิตเกิดมาจะต้องก้าวเดินและกว่าจะไปถึงยังจุดหมาย มันไม่ใช่เรื่องง่ายต้องพบต้องเจอปัญหาอีกตั้งมากมายให้อุปสรรคนั้นพิสูจน์หัวใจ ของฉันและในการเดินทางของชีวิตฉันไม่เคยเกรงหรือกลัวต่อสิ่งใด ไม่ว่าทางจะไกลหรือยากเย็นสักแค่ไหนก็จะมุ่งไปไม่มีถอย Nice life nice life แค่เพียงมีรถที่คู่ใจก็กล้าวิ่งไป ดังใจหวัง We are classics fly แค่เธอมีฉันและเพื่อนร่วมทางก็วางใจได้เลย Yes we are right อยากให้เธอนั้นจงมั่นใจกับหนทางที่มีคำว่าเรา หากว่าใจมันเรียกร้องก็ต้องลองดูสักครั้งสิ่งที่หวังนั้นมันคงอยู่ไม่ไกล มีแต่ความผูกพันที่พร้อมกันจะก้าวไปไปกับรถคู่ใจบนเส้นทางที่หัวใจต้องการ และเธอจงมั่นใจ ว่าฉันจะคอยดูแลเธออยู่ไม่ไกลมีเราอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหน ไม่ต้องกลัวและในการเดินทางของชีวิตฉันไม่เคยเกรงหรือกลัวต่อสิ่งใด ไม่ว่าทางจะไกลหรือยากเย็นสักแค่ไหนก็จะมุ่งไปไม่มีถอย
สวัสดีครับพบกับรายการ Japan Bike Way ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่อนุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 สวนลุมพินีนะครับ เราพิเศษกันหน่อย วันนี้เรามีแขกรับเชิญเป็นแก๊ง CB 5 สี เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับเขาหลังจากที่ ได้เห็นท่านผู้ชมได้เห็นในตอนต้นแล้วก็คือ มีการวิ่งมีการ เดินทางของพวกเขาเหล่านี้ แล้ววันนี้เราจะมาพูดคุยกับเขากันดีกว่าในรายการดีกว่าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคน เป็นไงบ้างวันนี้
สนุกมาก
ครับผม มันไม่ค่ะ
นะ
มัน
มันไหม
นี่
อันนี้เราขี่มาจากไหนกัน
ขี่จากบางใหญ่ขี่ไปขี่มาทำไมมาถึงสวนลุมก็ไม่รู้เนี่ย
จะบอกบางใหญ่ไม่ได้ต้องบอกว่าบางบัวทองพี่
อ้าวบางบัว
ใช่ไหม
อันนั้นคือบางบัวทองเหรอ
ใช่
อ๋อมาจากบางบัวทอง
เออ
อ๋อ
ก็คือมาจากบางบัวทองแล้วก็ขี่มาถึงอยู่มาโผล่มาสวนลุมได้เนี่ย
เออขี่ไปขี่มาฮะ
มาเส้นพระราม 5 พี่
นี่ใจผมใจคอไม่ดีเลยเนี่ยมาสวนลุมเนี่ย
ครับ
อ๋อ
ทำไมพี่
เมื่อกี้มีขี่ดูโฉบสาวดูสาวด้วย
โอ้โห
พี่
เอาสาวสวนลุมเขาทำอะไรก็ไม่รู้
พูดอย่างนี้
ติดเลทติดเลท
ติดเลทนะ
เอาละ เข้าบ้านแล้วล่ะครับ
<laughs>
ว่ากันไปครับผม
ก็คือตอนนี้นะครับท่านผู้ชมเราอยู่กันตรงที่สวนลุมพินีนะก็ อนุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6เราผ่านเส้นสาทรมา
ครับผม
ใช่ไหมเราผ่านเส้นสาทรเราผ่านพระราม5เราผ่านอะไรมา แล้วเป็นไงบ้างวันนี้รู้สึกไงขี่มา
สนุกครับ แต่รถเยอะไปหน่อยครับ
นะ
รถเยอะ
ก็
ส่วนตัวผมว่าสักดึกกว่านี้สักนิดหนึ่งพี่ดึกกว่านี้
อ่ะเดี๋ยวรอไหม
สักโล่งๆหน่อยแล้วแบบ
ไปรอแถวนู้น
ออกตัวไฟแดงกันเลย นะฮะ
สาทรทางกันรถโล่งยาก
ใช่แถวเนี้ยรถจะติดมากนะรถเยอะเมื่อกี้มาก็กำคัดแล้วกำคัดอีก
เป็นไงบ้างฝั่งนู้นคุณแฟรงค์คุณเดีย
ครับผม มันครับผม
มันนี่ครับ สนุกครับ
สนุกครับผม
จริงๆแล้วก็คือต้องบอกก่อนว่าวันนี้ รายการตั้งใจแค่อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ชม CB
อ่า
5 สีวันนี้เรามีรู้สึกว่าเราอยากจะให้ทุกคนได้ถ่ายทอด ความรู้สึก เหมือนกับว่า feel ในการขี่รถ ของ CB ที่ออกจากชานเมืองเลยก็ว่าได้ไหม
ใช่
แล้วก็วิ่งเข้ามาในเมือง เป็นไงบ้างเอาลมแบบ ผมเห็นก็ รถมันเยอะอะ
รถเยอะ
ใช่ไหม
ถ้ารถน้อยกว่านี้แล้วก็จะขี่มันกว่านี้ แต่ไม่กล้าขี่
ก็ลองดูพี่ลอง feel ในเมืองดูไง
อ่า
ขี่ต่างจังหวัดสักชินแล้วก็ลองในเมืองดูมั้ง
นะวันนี้เราก็คือเข้ามาขี่ในเมืองแล้วก็กลางใจเมืองด้วยอยู่ที่สาทรแล้วก็ลุมพินี
สีลมด้วยพี่
จริงๆก็
ได้เมื่อยเลยได้เมื่อยเลยในเมืองได้เมื่อยเลย
ไงนะ
ได้เมื่อยเลย
เดี๋ยวไปต่อไหนกันเนี่ย
ในเมือง
เดี๋ยวไปต่อไหนเนี่ย
เดี๋ยวไปต่อไหน
ผมกลัวจะไม่ต่อเลย ก็เรียกไปจบ
<laughs>
<laughs> ก็เรียกไปจบ
เห็น
กีบป่าชาติเลโยเลโย
ไม่รู้ว่าไปจบไหนเปล่าไม่รู้เนี่ยวันเนี้ย
จบไม่ได้เลยมีคนรออยู่บ้าน
ครับผมนี่นะครับคนรักครอบครัวนี่คือตัวอย่างที่ดีครับดูเอาไว้ครับท่านผู้ชม
ไม่เคยนอกใจ
ครับผมนอก
ใช่
นอกกายตลอด
ครับ
นอกกาย <laughs> นอกใจไม่เคยนอกกายใช่ไหม
เห็นนี่พี่รถดูนี่ตัดหลอกกันเนี่ยกลัว
มันไม่ไหวอยู่แล้วตัดทิ้งอยู่แล้วเนี่ยที่พูดกันเนี่ยอะไรที่เข้าตัวเองไม่มีหรอก
เออกลัวพี่ เออแข็งแข็งรอดูพี่
อะไรที่นี่พังนี่มาเลย
เออ
มันชัวร์คนตัดมันได้เปรียบ
ก็คือไม่
เมื่อกี้เห็นมีขี่เหล่หญิงแถวๆนี้ด้วยอ่ะ
เห็นไหมส่งไหม
ใคร
ไม่ใช่ผมแน่นอนครับ
อะไร เอ้ยเมื่อกี้เดี๋ยวมีภาพให้ดู
ผมเองพี่ผมแต่ตามมากันหมดนะ
เดี๋ยวมีภาพให้ดู
แต่ตามมากันหมดนะผมเห็นน่ะ ตามมากันหมดนะผมจอดไหนก็จอด
มันขี่ตามหลัง ขี่ตามหลังก็ต้องตามแหละ
ใช่ใช่ใช่
ก็คือเทปนี้ผมไม่พูดอะไรมากนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเราเจอแต่บรรดาเสือสิงห์กระทิงแรด
อ่า อืม
ผมคงจะไม่ไหวจริงๆ
ดีใจมากครับผมที่ CB 5สี
น่า
นานๆรวมตัวที ไม่ค่อยเจอนะพี่
ใช่ใช่
เพราะอยู่ต่างคนต่างคนละที่กันเลย ครับดีใจมากครับที่วันนี้มีทั้งตำรวจมีทั้งผู้ร้าย หลายๆคน
โจร
ครับผม
นะก็มาด้วย
ครับ
นานๆโอ๊ตจะพูดมีสาระอะไรนะ
ครับ
กลัวปกปิดอะไรอยู่หรือเปล่าพยายามจะเปลี่ยนเรื่องอะไรให้มันเข้าดูดีหรือเปล่า
<laughs> แม่
ก็วันนี้ถือโอกาสก็ไหนๆก็มาที่อนุสาวรีย์แล้วก็
สักการะไปครับผม
ไหว้ ก็คือสักการะกันนิดหน่อย
อ่าฮะ
แล้วก็เดี๋ยวก็จบตรงนี้ก็แยกย้ายจริงๆแล้วเราต้องการแค่เก็บภาพ
ครับ
ภาพบรรยากาศการ
บรรยากาศ
ครับ
วิ่ง
นานๆที่เราจะมีโอกาสได้มารวมกันนะมารวมกันแล้วก็เป็น CB 5สีด้วย
ไม่รู้อีกนานเท่าไหร่นะพี่นะ
ไม่รู้คนกลางจะอยู่อีกนานแค่ไหน
นานเลยอยู่ยาวกว่าเขาอ่ะ
สีขาวนี่รู้สึกจะตามตัวยากสุดเลยนะ
อ่า
พังมั่งอะไรมั่งก็ไม่รู้
เอ้ยอันนี้เสร็จแล้วอันนี้สโลนิ่ง
อ๋อ ก่อนหน้านี้ตามเป็นนู่นเป็นนี่หัวเทียนบอด
เลย อ่าใช่
คนอื่นวิ่งไปพังไปหลายรอบแล้ว
นั่นน่ะเด็ เป็นไงบ้างพี่ชาติเพิ่งฟิตเครื่องมาเป็นไงบ้าง
<laughs> โอขี่สบายมากแต่ว่าไล่ไม่ทันไม่กล้าวิ่งเร็ว
นี่
สปอนเซอร์ที่ สนับสนุนเครื่องมีใครบ้างพี่
โอ้โหต้องขอขอบคุณเลยครับตั้มมอเตอร์คลาสสิกอะไหล่บางส่วน มี
ฟรีฟรี
โอ้นี่ย้ำเลยนะ
ฟรี
มันต้องฟรี
มีปองวาด้วยนะ
เขียนบินไว้แล้วนี่หว่า
มีปองกับวา
ครับผม
แล้วก็มีบังติ๊บ
ฮะ
นะแล้วก็มีพี่สกล อ๋อแล้วก็ที่สำคัญเลยขอบคุณพี่เจี๊ยบ
แล้วใครอีกพี่
ทำ เครื่องให้ฟรี
แฟรงกี้ด้วยเปล่า
แฟรงกี้ลืมแฟรงกี้ด้วย
เอาไปเมื่อกี้เก็บตังค์ไป
<laughs> ทำมาเนี่ยโอ้โหขี่เนียนเลยอ่ะ
ครับ จะขี่ได้นานเท่าไหร่พี่
โอ้ยก็จนกว่าจะเอาไม่ไหวอ่ะ
นะ
เอาไม่ไหว
แนะนำก่อนอันนี้คือเป็นกลุ่มเป็นเพื่อนๆกันหรือเป็นทีมอะไร
อันนี้เป็นเพื่อน
ผมมาจาก
ผม
ขับไรเดอร์
สังเกตเห็นก็คือเสื้อใส่แบบเดียวกันเลย
ผมมาจาก หลายๆกลุ่มฮะ
มารวม
เลยใช้คำว่า Honda Vintage Bike Thailand
เป็นเพราะว่ามาหลากหลายกลุ่มหลายที่
ครับ ใช่ครับเวลาแบบมีงานเฉพาะกิจเงี้ย เราจะใช้ชื่อรวมฮะ ครับ
แล้วโดยปกติถ้าไม่เฉพาะกิจอะ
ก็มีชื่อของกลุ่มของใครกลุ่มมันอย่างแฟรงค์เขาก็เป็นซิกซิก
ซีซิก
ครับผมก็ขับไรเดอร์สมุทรปราการ
ขับไรเดอร์
ครับ อย่างพี่ชาติก็เคี่ยวตัน
เคียวตัน
เกียวตัน
ครับผม
ไม่เคยได้ยินเลยกลุ่มเนี้ย
ฮะ นี่เคี้ยวทันยังอยู่เหรอเนี่ย
มีอยู่3คนตอนนี้เหลือคนเดียวก็ยังมีกลุ่มอยู่
ครับนั่นแหละครับ
แล้วจาก็ขับไรเดอร์
กับไรเดอร์
ครับผม
แล้วออส
สมุทรปราการ เหมือนกัน
ขับไรเดอร์ก็คือมีแปลกแยกออกมาสองก็คือจริงๆแล้วก็ไม่ได้แปลกแยกหรอกเป็นการ
เป็นกลุ่มใหญ่ใช่
เรารวมกันอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเหมือนกับฝั่งใครสะดวกที่ไหนรวมตัว
ได้
ครับครับ
คือ
กันที่นั่น
พี่
ตาม location บ้านที่อยู่นั่นแหละ
โดยมากเราจะอยู่คนละฝั่งนะทางผมจะอยู่ทางตะวันออก
ใช่ใช่
ครับ
แล้วก็จะอยู่มาทาง
โอ้ผมอยู่นู่นคลองสี่นู่น
มีอยู่คนละฝั่งกัน
แฟงนี่อยู่ทาง ในเมืองรามอินทรา
รามอินทรา
เสนอตอนอะไรดีพี่วันนี้ Big Body Ranger พี่
อันนี้จะเป็นเสนอตอน
ประมาณ
Big Body Ranger
สวัสดี
ยอดมากครับพี่ ถูกใจผมมากเลยพี่
เนี่ย ก็หวังว่าท่านผู้ชมนะครับ จะได้เรื่องราวแล้วก็ได้สาระหรือเปล่าไม่รู้ในวันนี้
ครับดูเอาครับดูเอาครับ
<laughs> นะครับ ก็คือท่านผู้ชมอาจจะได้เรื่องราวแล้วก็ได้ความสุขกับการที่ได้เห็นภาพรถวิ่ง ผมเชื่อว่าถ้าคนรักรถดู ไม่ว่าใครก็มีความสุข ถึงแม้ไม่ได้ขี่เอง ไม่ได้ครอบครองเอง ได้เห็นสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เรารัก ผมว่า มันก็มีความสุขใจแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วท่านผู้ชมก็ควรที่จะต้อง อย่าลืมรักษาคุณค่าของรถตัวเองกันไว้ด้วย นะ ก็วันนี้ขอบคุณมากแล้วก็ลากันไปก่อน อย่าลืมนะครับ กดไลค์แฟนเพจรายการด้วย Japan Bike Way สวัสดีครับ สวัสดีครับ
Classic Ride แค่เธอมีฉันและเพื่อนร่วมทาง ก็วางใจได้เลย Yes we alright อยากให้เธอนั้นจงมั่นใจกับหนทางที่มีคำว่าเรา และในการเดินทางของชีวิตฉัน ไม่เคยเกรงหรือกลัวต่อสิ่งใด แค่เพียงเรามีใจที่กล้าจะมุ่งไปความสำเร็จจะไม่ไกลเกินความ ยิ่งใหญ่ของใจเรา